สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ อาจารย์ปริศนาโคราชค่ะ
ครับสวัสดีครับแอดมินโจครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ทักทายหลังเลขออกนะอาจารย์มานี่
ครับผม
โอ้ยนะเลขไหมว่าเป็น
ครับผมเดินหน้าต่อครับผม
เนาะตามต่อแล้วอาจารย์เนาะเนาะ
ได้ครับผม
มาค่ะ ต่อเลยค่ะ ของอาจารย์ปริศนาโคราช เอางวดใหม่เลยค่ะ
ครับหนึ่งกรกฎาคมครับผม
เดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวกันด้วยค่ะอาจารย์
หนึ่งกรกฎาคม
ปริศนาโคราชนะคะอ่าหนึ่งกรกฎาคมแล้วบอกค่ะอาจารย์
ถูกต้องครับผม
หนึ่งกคนะคะ
ครับผม
หกเจ็ดค่ะ เอาคือไว้เดี๋ยวเวลาวันเดือนปีคือเร็วเดี๋ยวฮะ
จะเข้าพรรษาแล้วจะเข้าพรรษาแล้วครับ
ค่ะ แนวทาง เอาอาจารย์วันนี้ตามต่อเลยแล้วค่ะอาจารย์ โอ้
ครับผม
คือ เป็นไงอาจารย์ทั้งบนฮ้อนบ่แดดบ่ทั้งบ้านอาจารย์
แดดครับผมแดดครึ้มบ้างฝนก็ตกด้วยเมื่อคืนฝนตกแรงนะเมื่อคืน
จ้ะแต่ว่ากลางวันเมื่อนี้บ่ตกเป็นบ่ค่ะอาจารย์
ครับผม กลางวันไม่ได้ตกครับผมแดดครับผม
เนาะ ค่ะ ก็เลยว่ามื้อนี้ก็ตรงกับวันเลขออกนะอาจารย์เนาะต่องวดเลยล่ะเอ้า
ครับผม
สิบ่ได้เสียเวลาเวลากับนี่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าอาจารย์อาจารย์ฝันอยู่บ่ค่ะงวดว่าหั่นบ่เออลืมถามไหมค่ะลืมถามอาจารย์ไหมค่ะ
ฝันนะฝันเมื่อคืนนี้นะเอ็ดมินโจ
จ้ะ
ฝันเมื่อคืนนี้ไม่รู้มันมันไม่รู้มันจะมันจะเข้าหรือเปล่ามันจะฝันขี่จักรยานหรือเปล่า
ฝัน ไม่เมื่อคืนเมื่อคืนอาจารย์ฝันว่าไหนมันเลขออกกันดิ
ฝัน ฝันใช่ฝันว่าเขามารับตัวอาจารย์เนี่ยไปต่อยมวยอยู่ประเทศอเมริกา
โอ้
เมื่อคืนนี้นะเขาว่าต่อยสิบสองยกเขาบอกสิบสองยกคนเดียวนะต่อยสิบสองยกเขาบอก
จ้ะ
เราก็ได้เข็มขัดตั้งเงินมาเต็มเลยคนเต็ม <laughs> คนไปเล่นด้วยเต็มขึ้นเครื่องไปไงนั่นแหละความฝันเมื่อคืน
อืม แต่ก็ตีบ่เป็นเลขมันว่าสิบสองเนาะเลขออกสามเนี่ย
ก็สิบ ไม่ไม่สิบสองยกมันจะออกสามหนึ่งหนึ่งสามก็คิดจะคิดเอาตัวเนี้ยไปออกหรือเราจะเอาไปงวดหน้าไม่เอาเราก็เอาเลขคำนวณออกไปเลขคำนวณมันก็ใกล้เคียงไงมันสองศูนย์เลขคำนวณมันก็มาสองศูนย์โอเคขึ้นเครื่องบินโอเคคือจะว่าขึ้นสูงนะ
เดี๋ยวก็ ขึ้นสูงแล้วนะงวดนี้อ่าวิ่งวิ่งตัวไหนคะอาจารย์
ใช่ใช่แล้วก็เลขทูบแล้วก็เลขทูบมันมันก็มาตัวเดิมนะเอ็มเอ็นโจมันแค่มันแค่สับที่อยู่เฉยเก้าสามเจ็ดนะงวดที่แล้วมันเก้าเจ็ดสามนะ
ค่ะ
ครับผม
เอาต่อเลยค่ะอาจารย์เอาเริ่มต้นใหม่เนาะอาจารย์เนาะวิ่งค่ะอาจารย์
ครับผมเริ่มต้นครับครับผม
ตัวใดค่ะอาจารย์วิ่งค่ะ
ครับผมวิ่งบนก็จะเป็นห้านะครับ
ห้าตัวเดียวบ่ค่ะอาจารย์
ห้าตัวเดียวครับผมสามตัวบนก็จะเป็นสามตัวบนครับผมได้ยินไหมครับ
ค่ะ ได้ยินค่ะ
สามตัวบนก็จะเป็นหกหนึ่งห้าครับผมตัดให้หนึ่งห้าครับผมสองตัววิ่งห้าข้างบนครับผม
หก หนึ่งห้า แล้วก็ตัดให้คือหนึ่งห้าแล้วค่ะ
ใช่ครับผม
ก็ถ้าแต๊ดตัดก็จะมีหกหนึ่งแล้วค่ะ มีหกหนึ่ง
ก็ประมาณนั้นหกหนึ่งหกห้าถ้าชอบ
แล้วก็ หกห้าค่ะ จ้ะ
จับคุยกันครับผมจับ
จ้ะเลขล่างค่ะอาจารย์ล่าง
ประกบคู่กัน เลขล่างก็จะเป็นวิ่งศูนย์สองศูนย์ครับผม
ล่าง ล่างวิ่งอะไรนะคะอาจารย์วิ่งอย่างเกาะ
วิ่งศูนย์ครับผมสองศูนย์ตัวเดียวครับผม
วิ่งศูนย์นะคะ
ล่าง
ก็ให้มาคือสองศูนย์ตัวเดียว
ครับผม ถูกต้องวิ่งศูนย์ครับ
จ้ะ บัดนี้เลขธูปตัวไหนคะอาจารย์
เลขธูปก็จะได้ตัวเก่านะครับแค่สลับที่อยู่กันเฉยๆก็จะเป็นเก้าสามเจ็ดนะครับเลขธูป
เลขธูปนะคะ เป็นเก้า
จับตาดูเลขธูปให้ดีนะครับเลขธูปมันมาตรงกับเลขคำนวณแต่อาจารย์ไม่ปล่อยออกไปเอาเลขธูปปล่อยออกไป
เก้า เก้าสามเจ็ดนะคะ
มันจะชนกันอยู่ชุดหนึ่งใช่ครับผม
อันนี้เป็นเลขธูปค่ะ
ใช่ครับผมมันมาตรงกับเลขคำนวณงวดจนก่อนโน้นนะก็คือปล่อยออกไปนะกลัวมันจะมาลอยออกตามหลัง
ค่ะ
กันเอาไว้ครับผม
โอ้คืออั่นหมึกลายแท้นี่เอาธูปนะคะ ขีดให้เพิ่นเบิ่งก่อน
ครับผม
โอ้อาจารย์บ่ได้บ่ได้โทรถามอาจารย์ความฝันเนาะ พูดถึงกันเลขสิเพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงนี่ค่ะอาจารย์ คนซื้อเป็นไหม
ใช่แต่นั่นแหละคนที่รู้รู้จักเล่นรู้จักทุกสิ่งอย่างคือเรารู้งานรู้การเราว่าจะทำอย่างไรจะเดินหน้าและจะถอยหลังอยู่รอบข้างเราเราต้องระวังให้ดีต้องรอบคอบนี่ก็เขาเรียกคนรอบคอบครับผมทำงานละเอียดไม่ต้องเครียดกับงานครับผม
เนาะ เนาะ
เอาความเครียดน้อยการปฏิบัติมาก่อนครับผม
<laughs>
<laughs> นี่แหละความสุขรอยยิ้มมานี่แหละครับคนนี้แหละตอนนี้แหละมันจะพาเราเดินไปมีความสุขครับผม
โอ้ย <laughs> เนาะอาจารย์เนาะ
ขอให้เรามีสมาธิครับผม
เลขธูปเนาะค่ะอ่ะเขียนใหม่ นี
ครับผม่
เอาเก้าสามเจ็ดเนาะค่ะ เด่น เด่นห้าเนาะอาจารย์เน้นที่ห้าให้เนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
อาจารย์ปริศนาโคราช แนวทาง ฝันต้องงวดก็คือ โอ้มันคนละฝันแล้วเนาะ
ฝันว่า
ไป
ใช่นั่นแหละเอาคือเอาตัวนั้นเอาความฝันตอนนั้นไปก็ได้สิบสองนั่นสิบสองยกนั่นมันเป็นไปได้สูงนะ <laughs> มันไม่แน่ไม่นอนนะแอดมินโจถ้าเกิดคืนนี้ฝันจะโทรไปบอกเนี่ยมันมันคงจะไม่ฝันแล้วมันฝันวันหวยออกมันคงจะบอกวันหน้าไหมประมาณนี้นะ
<laughs> เนาะ เดี๋ยวลองดูค่ะอาจารย์ รอรอเบิ่งอีกก่อ่นเนาะ
ใช
รอใกล้ๆวันค่ะ ใกล้ๆวันว่า
ครับผม
สิมาแบบใดแนวใด แต่ว่าอาจารย์ก็ฝันแม่นอยู่ดิ คุณแม่อาจารย์ก็ฝันแม่นอยู่ดิค่ะอาจารย์เนาะ
ครับผม ใช่ผู้ชายห้าผู้หญิงสี่จักรยานสองล้อมันเป็นเลขศูนย์หรือเปล่าระวังสองจะเป็นศูนย์มันเป็นจริงๆใช่ครับผม
เนาะ อันที่ผ่านที่ผ่านมาอาจารย์ฝันว่าจั่งใดฝันว่าปั่นจักรยานบ่ค่ะ
ฝันว่าได้ปั่นจักรยานมีผู้หญิงใส่ชุดขาวนั่งซ้อนท้ายไงเอ็นมินโจ
อ๋อ
<laughs> ก็เลยมันตีง่ายๆตีง่ายนิดเดียวผู้ชายก็ห้าผู้หญิงก็สี่จักรยานสองล้อระวังสองจะเป็นศูนย์ล้อ
อืม
<laughs> นั่นมันก็มาจริงๆครับผม
อันนั้นเนาะอันต้องต้อง
ใช
เดี๋ยวรอตามความฝันโค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะอันนี้เอาแนวทางการคำนวณไปก่อนเนาะค่ะ
่ครับผม ครับผม ครับผม
อาจารย์ปริศนาโคราชหนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะคะวิ่งหาเม็ดเดียวเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับผม ครับผมห้าเม็ดเดียวข้างบนครับผม
จะสามตัวมีหกหนึ่งห้าเนาะค่ะ อาจารย์ตัดให้คือที่หนึ่งห้าเนาะค่ะ
ถูกต้องครับผม ถูกต้องครับผม
แล้วก็หกหนึ่งหกห้าที่แอดตัดเนาะค่ะอย่าลืมเด้อ เอฟ ซี หนึ่งห้านี่ ก็ตรงกับอาจารย์อีกผู้หนึ่งอยู่ที่งวดที่ผ่านมาบ่ออกแม่อาจารย์คันหนึ่งห้าคันแม่นมางวดนี้ก็ลองตามเบิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
นี่
ใช่ใช่พอหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดมันมาแล้วไงครับมันเป็นไปได้หมดนะ
จ้ะ รอตามแล้วก็ล่าง
พอหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดมันมาหนึ่งสามมันมา <laughs> มันจะมาหนึ่งห้า
เออ เออ
เต้นหนึ่งสี่กับหนึ่งห้าลองดูวันวาเลนไทน์มันก็มาแล้วเนี่ยมันเหลือหนึ่งห้าตัวเดียวแหละมันคิดว่ามัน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 บีบแล้วแหละแอดมินโจ
นอกจาก <laughs> มันมันเลขในดวงใจของแอดเหมือนกันนะหนึ่งห้านี่
อ๋อครับผมสาธุสาธุครับ
<laughs> ค่ะแล้วก็ล่างวิ่งกับศูนย์เนาะค่ะสองตัวอาจารย์จับให้ที่สองศูนย์ค่ะ
ถูกต้อง
ก็แล้วก็เลขธูปก็มีเก้ามีสามมีเจ็ดเนาะค่ะ
ครับผมถูกต้องครับ ถูกต้องครับผม
ก็เอามาวินกันในนี้ก็ได้เนาะวินอันกันเอานี้ได้นี่ก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับผม
จ้ะ
จับหลักอยู่ตรงนั้นวินกันเอาเองครับผม
อาจารย์ชอบตัวไหนเลขธูปนี่อาจารย์ถามขอหนึ่งตัว
ถามว่าชอบใช่ไหมครับ
ค่ะ
ชอบเก้าสามตัวเก่าครับตัวเดิม
อ๋อกันชอบก็คือชอบเก้าสามเนาะค่ะ
เก้าสามจะคือจับเก่าเก้าสามเก้าเจ็ดประมาณนี้ครับ
อืม เก้าสามกับเก้าเจ็ดคันคันแม่นว่า
แต่ชอบครับ ถูกต้อง
ส่วนตัว
ครับ ถูกต้องครับผม
นะ
พอวันเกิดเจ้าของนะครับยี่สิบเจ็ด
เกิดวันที่
จับเส้นน้ำครับยี่สิบเจ็ดมันก็เป็นไปได้
อ๋อเอาวันเกิดเกิดเดือนใดอาจารย์เดือนนี้หรือเดือนใด
มันมัน ผมเกิดนั่นนะผมเกิดที่ผมไม่ไปพศสิบเจ็ดมันออกเลยเดียวสิบเจ็ดพศผมพอดีครับพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดวันเสาร์เมษายนครับ
อ๋ออืม
ลงท้ายแต่เจ็ดวันเลยครับผม
จ้ะ เนาะที่จริงเจ็ดเจ็ดงวดว่างหันกับบ่มาจักโตนี่เนาะอาจารย์เนาะสรุปแล้วก็ได้
ครับงวดก่อนครับงวดก่อนนั่นที่ผมให้ หนึ่งหาหนึ่งเจ็ดแต่มันบอกพศผมกับหนึ่งพศสองพันห้าร้อยเจ็ดวันเกิดผมสงกรานต์พอดีครับยี่สิบเจ็ดเมษายน
ค่ะ
พศเกิดผมกับวันที่ยี่สิบเจ็ดมันยังบอกครับ
วันที่ยี่สิบเจ็ดยังไม่ออกเนาะระวังเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองเนาะค่ะก็ตรงกับเลขมงคลด้วยเด้อค่ะเนาะแต่ว่า
ใช่ครับผม ใช่ครับผมครับผม
กรกฎาเนี่ย ระวังสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอาจจะหนีแต้มหนึ่งหรือเปล่าอันนี้นะเจ็ดสองเจ็ดสามเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมมันตัวหาครับผม ครับผม ครับผม
ค่ะเอาบัดนี้ก็ อวยพรให้ เอฟ ซี เลยค่ะอาจารย์เดี๋ยวสิรอโค้งสุดท้ายอยู่ค่ะตามโค้งสุดท้ายรอฝันเนาะ
ครับผม ขอสวัสดีแอดมิน เอส ซี ของแอดมินโจนะครับขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะต่อสู้กับหน้าที่การงานไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราขึ้นอยู่ กับเรา ปฏิบัติอันดีงามทั้งหลายที่เราได้ ร่วมกันเป็นคุณงามความดีสานต่อกันไป
สัญญาณ ค่ะ สัญญาณขาดขาดนะ
บุญตรงนั้นจะนำพาเราไปหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปฏิบัติขอให้ญาติธรรมทั้งหลายได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ฮัลโหลครับ
ได้ยินค่ะ
ครับผม ครับผมขอให้ เอฟ ซี เอดมินโจ ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้เจริญรุ่งเรืองกับการงานอยู่ในงานอยู่ในการคิดแต่สิ่งดีๆจะมีประโยชน์กับตัวเรา ขอให้บุญไปปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านทุกคนแอดมินโจขอให้มีความสุขทุกทุกท่านทุกๆคนครับผมบุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสาธุ
ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะของอาจารย์ปริศนาโคราชก็ต้องงวดทุกครั้งแล้วค่ะอาจารย์ พอแนวทางตัวเลขรัฐบาลเพิ่นออกแล้ว อาจารย์ก็ จะให้ต่องวดเลยแล้วค่ะก็ตามนี้แล้วค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ เพิ่นก็ค่อนข้างฝันแม่นอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวโจแอดจะตามให้อ่าโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ความฝัน ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแดงเนาะค่ะขอ อ่าสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะฝากกดติดตามไว้ด้วยเด้อค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องให้เป็นอ่ากดติดตามให้ทั้งหมดนะคะให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นสีดำแล้วค่ะแล้วก็กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุบูสุคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้แอนขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อ ขอให้มีโชคมีลาภมีหมันสู่ต่อไปในวันหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ